เบิ่งเด้อพี่น้องนกมาหากินอาหาร เพิ่นย้านเฮา เบิ่งนกพี่น้อง แอบถ่ายนก แอบถ่ายนก แอบถ่ายนกพี่น้อง คันเฮาย่าง เดี๋ยวเขาเห็นเขาสิบินหนี แอบถ่ายนก แอบถ่ายนก เขาบินไปแล้ว เขาบินไปแล้วพี่น้อง แอบถ่ายเขา เดี๋ยวเขาก็บินลงมาอีก เขาย้านเฮา เมื่อกี้ก็ลอกแล่นมาไปทางไหนแล้วบุ เขาย้านเฮา เขาบินหนี เดี๋ยวเขาก็บินลงมาอีกพี่น้อง เขาบินขึ้นไปทางพู้น เดี๋ยวเขาก็บินลงมาอีก นี่เขาเกาะอยู่นี่พี่น้อง เห็นไหม เขาเกาะอยู่ แล้วเขาก็บินลงมา เห็นบ่พี่น้อง เขาเกาะอยู่ชายคานี่ แล้วเขาก็บินลงมา เขาเกาะอยู่ชายคา เดี๋ยวเขาก็บินลงมาอีก เขาบินขึ้นเทิงหลังคา แล้วเขาก็บินลงมา เขาแอบเบิ่งอยู่พี่น้อง เห็นแต่ขา เดี๋ยวเขาก็บินลงมา บินลงมากินอาหารซุมเฮา อั่น ป้าเดือนเอาข้าวไว้ให้เขากิน ทางหลังบ้านกวาดแล้วบ่มีหยังเลยเอาข้าวไปหว่านไว้เขากิน เดี๋ยวเขาก็ลงมา เขาจ้องอยู่พี่น้อง เห็นแต่ขาเกาะอยู่ เขาจ้องอยู่ เขาจ้อง ป้าเดือนสิซูมให้เบิ่งนะ เขาจ้อง เขาแอบเบิ่งอยู่ เขาแอบเบิ่งอยู่ เขาก็ลงมา เห็นแต่ขาจับอยู่นะ เห็นบ่พี่น้อง อยู่สังกะสี เดี๋ยวเขาก็ลงมา เขาจอบเบิ่งว่า อั่น สิมีคนบ่ จ้องเบิ่งอยู่ แต่เขาบ่ทันลงมา ไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวก็มาใหม่พี่น้อง เดี๋ยวก็มาใหม่ เขาไปทางไหน เดี๋ยวเขาก็มาใหม่ เขายังแอบอยู่พี่น้อง เขายังแอบอยู่ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าหลังครัวเด้อพี่น้อง เดินมาเฮ็ดกับข้าว บรรยากาศหลังครัว เดี๋ยวเขาก็ลงมากิน เมื่อกี้นี่ป้าเดือนเห็นกระรอกมาอยู่ แต่ว่าเขาไปแล้วกระรอก บรรยากาศ อันนั้นถังน้ำอยู่ใกล้ๆ หม่องป้าเดือนนั่นนอนพี่น้อง สะพอนดังแฮงนะ ตึมๆ อยู่ สายไฟก็ติดกับผนังหม่องป้าเดือนนอนเลย ไปแล้วนก หลังครัว ถ่ายบรรยากาศหลังครัวให้เบิ่งพี่น้อง ไปแล้วนกบ่ลงมากินแล้ว พุ้นล่ะ ยามเฮาเผลอบ่ได้ยินเสียงคนพุ้นล่ะ จั่งค่อยสิมา ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เบิ่งป้าเดือนเอาข้าวมายองไว้ หม่องนี้เป็นถังอันเก็บเศษอาหารป้าเดือนเด้ ป้าเดือนเอาเศษอาหารมาเทใส่ หมักเป็นปุ๋ย แล้วก็สิเอาไปใส่ต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้อง เวลาเศษอาหารมาป้าเดือนก็มาเทใส่นี่ หมักไว้ ใส่อันนั้นมันก็บ่ส่งกลิ่นเหม็น นี่ล่ะคือการกันกับหมักเศษอาหารพี่น้อง ถังหมักเศษอาหาร พอมันนั่นเปื่อยเป็นดินเป็นหยังแล้ว เฮาก็เอาไปใส่อันต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้องเนาะ ไข่เคยป้าเดือนก็บ่ทิ้ง เอาไว้เบิด เศษอาหารเอาไว้เบิด เฮ็ดเป็นปุ๋ยพี่น้อง เขามาแล้วพี่น้อง มึง เขามาแล้วพี่น้อง เขามาแล้ว นึกว่าเขาหลบไปไส เขามาอีกแล้วพี่น้อง มึงนกตัวนี้มาอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็บินลงมา มึงนกตัวนี้บินลงมาสิมากินอาหาร เขาจ้องอยู่ ว่าหั่นเขาหลบแอบ นี่เขาจ้อง ป้าเดือนนึกว่าหนีไปทางอื่นแล้ว นกอีหยังน้อนี่เนาะ นั่นเขาแอบอีกแล้ว เขาแอบอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็มา เขาหลบไปฝั่งพุ้นซื่อๆ ลบไปเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก คันเสียงเงียบก็ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง มันเข้าไปแล้ว เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า เบิ่งถังน้ำอยู่หลังหม่องป้าเดือนนอน ไปถ่ายหลังบ้านให้เบิ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ทุกการติดตาม ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ให้เบิ่งหลังบ้านพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศหลังบ้านหม่องป้าเดือนเฮ็ดครัวคุมื้อ สวัสดีค่ะ